กระเถนตกซูช่วยด้วยเรามีขโมยอยู่ในบ้านนะ
ทุกคนอย่าขยับนะฉันจะโทรเรียกตำรวจเอง แล้วไหนล่ะขโมยแซมมี่
แล้วเธอเอาร่มมาทำไมอ่ะ
ฉันก็คว้าอะไรที่อยู่ใกล้มือมานะสิแล้วมันอยู่ไหนล่ะ
ไม่เห็นเหรอมันขโมยอาหารแมวไปทั้งถาดแล้วก็เขมือบเข้าท้องไปแล้ว
<laughs> แซมมี่นี่ไม่ใช่ขโมยหรอกจ้า ฉันเจอเจ้าตัวเล็กนี้บนถนนแล้วก็ยังไม่มีเวลาพิมพ์โปสเตอร์ตามหาเจ้าของน่ะ
แล้วถ้าเขาเป็นแมวจรจัดล่ะหรือไม่เจ้าของเขาอาจย้ายบ้านไปโดยที่ยังไม่รู้ตัวว่าทำแมวหาย
งั้นเขาก็คงต้องอยู่กับเราก่อนสักพักจนกว่าเราจะหาบ้านให้เขาได้
เขาจะอยู่กับเราแล้วก็แย่งอาหารจากจานของเจ้าปุกปุยและก็อาจมานอนบนเตียงฉันด้วยก็ได้
เธอก็พูดถูกนะ
โทรหาศูนย์รับเลี้ยงแมวดีไหม
อย่านะเรามาทำบ้านแมวให้เขากันเถอะ ไงคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่การทำบ้านแมวกันค่ะ
เห็นได้ชัดว่าเรากำลังทำบ้านให้กับใครก็ตามที่หลงเข้ามาในชีวิตของเรา
<laughs> เลิกบ่นสักทีเถอะมาช่วยฉันออกแบบดีกว่าจ้า
ตอนนี้ถ้าอยากให้ฉันใช้พรสวรรค์กับเจ้าแมวตัวนั้นใช่ไหมงั้นก็ได้เลย เอาเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำพร้อมลานจอดรถและก็มีทางเข้าแยก2ทางดีไหม
แบบนั้นก็เวอร์เกินไปจ้า
ก็ได้ ในเมื่อแมวชอบปลาเธอคิดว่าไงถ้าเราจะทำบ้านให้เป็นรูปปลา
ความจริงก็ไม่เลวนะแค่บ้านรูปปลามันอาจจะกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของแมวมากไปเฮ้ ฉันว่าเอาแบบนี้ดีกว่า
ฮะบ้านมีล้องั้นเหรอดีเขาจะได้เก็บของและย้ายออกไปได้ง่ายๆ
แซมทำไมวันนี้เธอดูอารมณ์เสียจังลองคิดสิถ้าสัตว์เลี้ยงของเธอหายตัวไปเธอจะไม่อยากให้มีใครสักคนดูแลมันระหว่างที่รอเธออยู่งั้นหรอ
ก็ได้ฉันจะช่วยแมวตัวนั้น
และช่วยเลิกเรียกเขาว่าแมวตัวนั้นสักทีเรามาตั้งชื่อให้เขากันทุกคนอย่าลืมระวังเวลาใช้คัตเตอร์นะคะ
เธอก็รู้ว่าฉันไม่ถนัดเรื่องการตั้งชื่องั้นมาเรียกเขาว่าเจ้าปุกปุยสองแล้วกัน
อ่าฮะฟังดูไม่น่าสับสนสักนิดเลย
แล้วถ้าเป็น snowman ล่ะคือเขาตัวสีขาวใช่ไหมล่ะ
งั้นมาเรียกกันสั้นๆว่าสโนวี่แล้วกัน ระวังนิ้วด้วยนะคะทุกคนและเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เธอคิดว่าไงบ้างแซมมี่
บอกเลยว่าเรายังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะซูซี่ แต่ชิ้นนี้มันเยี่ยมมากเลย
<laughs> อย่าเพิ่งไปไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาค่ะ
โอ้โหพวกนี้มันคืออะไรนะ
นี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราต้องใช้ทำตัวบ้านแมวนะจ้า มาเริ่มติดกาวกันเลยเถอะ ฉันแน่ใจว่าทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วแต่ยังไงก็ต้องระวังมากๆเวลาใช้ปืนกาวกันด้วยนะคะ
และอย่างที่สังเกตเห็นเรามีอีกชิ้นที่เป็นผนังพร้อมหน้าต่างด้วย
ใช่จ้ะแบบนี้เจ้าสโนวี่จะได้มีอากาศถ่ายเทระหว่างที่พักผ่อนอยู่ในบ้านไงล่ะ
แล้วจะมองเห็นรถได้ไงถ้ามีหน้าต่างเพียงแค่ด้านเดียว
นี่แซมมี่เรายังต้องทาสีทั้งหมดนี้นะ
นั่นฉันรู้อยู่แล้วล่ะซูซี่
บางทีเธออาจจะช่วยเลือกสีออกแบบแล้วก็
ไม่ต้องพูดแล้วซูซี่เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เยี่ยมเลยดีจริงที่มีผู้ช่วยแบบเธอทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้แซมมี่ด้วยนะคะเขาสมควรได้รับจริงๆ ไปกันเลยค่ะ ฉันลืมทำชิ้นนี้ให้เสร็จไปได้ยังไงนะ เฮ้ ใครๆก็ ทำพลาดกันได้เนอะ
All you need is slime.
เราต้องติดกาวชิ้นนี้ตรงมุมนี้
All you need is slime.
แล้วเราก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้
All you need is slime. Slime is all you need.
ว้าวนั่นชุดอะไรนะแซมมี่นี่จู่ๆเธอตัดสินใจเป็นฮิปปี้เหรอจ๊ะ
ไม่ได้จู่ๆอะไรหรอก ในยุค 60 ผู้คนมักจะทำรถออกมาแบบนี้เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองใช่ไหม นี่ไงฉันให้คำใบ้เธอแล้ว
นี่เธอหมายความว่าเราจะทำอะไรทำนองนี้กับบ้านแมวของเรางั้นเหรอ
เดี๋ยวเธอก็รู้เอง
<laughs> ดูเหมือนทุกคนต้องอยู่กับเราไปจนจบวิดีโอแล้วล่ะค่ะ
แล้วเราก็กลับมาพร้อมบทสรุปการออกแบบที่ดีที่สุดให้กับบ้านแมวของเรากันครับ เราควรเริ่มด้วยสีแดงสดดีไหม หรือสีเหลืองสดดี
ใช้เทปกาวสิจ๊ะแซมมี่ เรากำลังจะทำตามแบบรถโฟล์คสวาเกน T1 Microbus ที่แสนคลาสสิกจากยุค 60 ซึ่งหมายความว่าครึ่งบนและหลังคาของมันจะเป็นสีขาวสวย
เป็นไอเดียที่เยี่ยมจริงๆ ทำไมฉันถึงคิดไม่ออกนะ
ไม่ต้องหงุดหงิดหรอกจ้าเธอเลือกสีครึ่งล่างได้นะ
แต่นั่นมันเหมือนศิลปะเลยนะ โอ้เราใช้สีของต้นหญ้าอย่างสีเขียวดีไหม หรือสีที่สดใสกว่านั้น
<laughs> ทำไมไม่ลองทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาล่ะ
โอเค ฉันจะลองดู
ขอบใจจ้า ในระหว่างนี้เราก็จะเริ่มกลิ้งกันเลย ว่าแต่ทุกคนคะเราควรใช้สีที่ไร้สารพิษดีกว่านะเพื่อให้แน่ใจว่าแมวของเราจะปลอดภัย
เห็นไหม เพราะแบบนี้เทปจึงสำคัญมาก เพราะเธอจะได้เส้นแบ่งที่คมชัดระหว่างสีทั้งสองสีไงล่ะ
ไม่บอกก็รู้จ้า
อย่าว่างั้นงี้เลยนะซู แต่ฉันชอบสีของฉันมากกว่าล่ะ
<laughs> โถแซมมี่ และทันทีที่สีแห้งเราก็สามารถดึงเทปออกมาได้ ไหนดูสิ ดูสิคะทุกคน เป็นเส้นที่ perfect จริงๆ
เร็วเข้าซูซี่ ฉันรอโชว์สีที่ฉันเลือกไว้ให้เธอดูไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นจ้าให้เวลาฉันแป๊บนึงนะ
ฉันคิดว่าเธอจัดการกับส่วนสีขาวเสร็จแล้วซะอีก
ไม่ต้องห่วงฉันทำเกือบเสร็จแล้ว เรากำลังจะติดเทปลงไปเพื่อทำสีส่วนล่างเห็นไหม แบบนี้ไง
แบบนี้เมื่อไหร่จะเสร็จกันล่ะ ไม่ยุติธรรมเลย เธอก็รู้ว่าฉันอยากช่วยแต่ฉันเห็นว่าเธอทำเองได้ดีอยู่แล้ว แบบนี้ฉันเรียกว่าแผนกแรงงาน <laughs>
เอาละแซมมี่ตอนนี้ฉันพร้อมฟังเกี่ยวกับเรื่องสีของเธอแล้วจ้า
ทำไมเธอไม่ดูด้วยตัวเองล่ะ และรู้ไว้ด้วยว่าฉันเลือกสีสุดฝีมือเลย
ดูสิคะทุกคนมันดูดีมากเลยฉันชอบจังจำไว้นะคะว่าคุณเลือกสีอะไรก็ได้ตามชอบเลย
แต่ถ้าคุณชอบเวอร์ชันของฉันก็ช่วยกดไลค์และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ รู้อะไรไหมซูฉันว่าเรามาทาข้างในกันด้วยเถอะ
จัดไปเลยจ้าแซมมี่
การจับคู่สีนี้ทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่างนะ
แต่เทนตกฉันเพิ่งนึกออกว่ามันเหมือนไอศครีมมิ้นท์วานิลาเลย
<gasps> จริงด้วยฉันชอบรสนี้มากเลย
และฉันก็ชอบที่กันชนออกมาเป็นแบบนี้ แม้ว่าด้านนี้ที่มีไฟหน้าจะยิ่งสวยกว่าเดิม
ฉันนำหน้าเธอเสมอซูซี่ดูที่ฉันทำมาดีสิ
โอ้เรานี้ใจตรงกันจริงๆทุกคนชอบกันไหมคะดูนี่สิคะทุกคนโอ้ฉันชอบขอบสีเงินนี่จัง
ฉันก็แค่คิดว่ามันจะทำให้ไฟหน้าดูสมจริงขึ้นน่ะ
ยังเหลืออะไรอีกนะ อ๋อรู้แล้วและเพื่อทำให้ทุกอย่างดูสมจริงขึ้นไปอีกเราจะเพิ่มไฟตัดหมอกไปด้วย
เอาล่ะเรามีไฟหน้าไฟตัดหมอกและก็ เฮ้ นี่เป็นป้ายยี่ห้อรถเหรอ
ใช่ฉันคิดว่าคงไม่เสียหายอะไร
เดี๋ยวนะแต่ว่ารถบ้านของเรามันจะเคลื่อนที่ได้ยังไงล่ะ
โอ้จริงด้วยรถทุกคันควรต้องมีล้อด้วย
ไม่ต้องพูดแล้วฉันจัดการมาแล้ว
ฉันมีอะไรที่พิเศษมาด้วยล่ะตอนนี้ทุกคนก็จะรู้แล้วว่าใครคือเจ้าของรถบ้านคันนี้
สู่พวกแมวนี่ชอบว่ายน้ำไหมอ่ะ
ก็แล้วแต่นะแต่โดยทั่วไปแล้วฉันว่าคงไม่หรอกฮะ
งั้นเจ้าสโนวี่ก็ไม่มีทางเลือกแล้วเพราะฉันทำกระดานโต้คลื่นมาให้แล้ว
เธอเตรียมทุกอย่างมาพร้อมจริงๆว่าแต่มาเพิ่มหางเสือเล็กๆตรงนี้กันที่นี้ก็ดู perfect แล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมซูฉันรอเห็นปฏิกิริยาของเจ้าสโนวี่กับบ้านใหม่ของเขาไม่ไหวแล้ว
ฉันก็เหมือนกันแซมมี่แต่ก่อนอื่นมาดูงานฝีมือของเรากันอีกครั้งดีกว่า โอเค ฉันว่าเจ้าสโนวี่จะต้องรู้สึกสบายในนี้แน่ และเขาจะต้องง่วนกับเจ้านี้แน่
เธอแน่ใจเหรอว่าเขาจะชอบบ้านใหม่ของเขา แล้วถ้ามันเล็กหรือว่าใหญ่เกินไปล่ะ
<laughs> ฉันว่าเรามาถามเจ้าของคนใหม่โดยตรงกันเลยดีกว่า
เอาละสโนวี่เข้ามาเลย
มาสิจ้าเจ้าแมวน้อย ได้เวลาตรวจสอบบ้านใหม่ของเธอแล้ว
ดูเหมือนว่าเขาจะลังเลอยู่นะซู
<laughs> เอาแมวนะ ให้เวลาเขาหน่อยสิ
เออฉันไม่ชอบที่เขาทำหางแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ดูสิ เขาเริ่มคุ้นกับบ้านใหม่ของเขาแล้วล่ะ
โอ้แม่เจ้าซูฉันว่าเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้วล่ะ
ดีจังนะ เก่งมากจ้าเจ้าสโนวี่
เสียอยู่อย่างเดียว เราจะต้องยกบ้านหลังนี้ไปพร้อมกับเจ้าสโนวีด้วยนะสิ
<laughs> ไม่ต้องห่วงเจ้าแซมมี่เราทำหลังใหม่ก็ได้นะ
ทำได้จริงเหรอ ทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะ ถ้าอยากให้เราทำกันอีก
และอย่าลืมกดไลค์ให้เจ้าสโนวี่ของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณที่อยู่กับเราในวันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า เฮ้รอฉันด้วยสิ